ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ไลน์ปลอมระบาด ติดต่อปปง.เพื่อขอรับเงินที่ถูกหลอกลวงออนไลน์คืน ได้ทางไลน์ ID amlo3 หากเจอใครให้แอดไลน์ชื่อ amlo3 เพื่อติดต่อสำนักงานปปง.อย่าทำตามเป็นอันขาด เนื่องจากไลน์ข้างต้นนั้นเป็นไลน์ปลอม ไม่ใช่ของสำนักงานปปง.แต่อย่างใด อย่างไรก็ตามบัญชีไลน์ทางการของสำนักงานปปง.นั้นมีชื่อว่า InsidimLo Line ID @insidimlo สำนักงานปปง.ได้ใช้บัญชีไลน์เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานปปง.รวมทั้งตอบข้อสงสัยข้อซักถามรับฟังข้อเสนอแนะจากประชาชนเท่านั้น ซึ่งไม่เคยใช้โซเชียลมีเดียใดๆ เพื่อรับคำร้องหรือช่วยเหลือผู้เสียหาย รวมทั้งไม่เคยเปิดให้ผู้เสียหายติดต่อทางกล่องข้อความ เพื่อปรึกษาพนักงานเจ้าหน้าที่เรื่องเฉลี่ยคืนทรัพย์สิน หากพบเจอการกระทำที่ให้ติดต่อใดๆผ่านสื่อโซเชียล โดยมีการขอข้อมูล กดลิงก์ลงทะเบียน การกระทำเหล่านั้นคือการกระทำของมิจฉาชีพ AFNC เช็คแล้วข่าวนี้ปลอมอย่าหลงเชื่อ ตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน